สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอนยูทูปนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยกดท่านไม่พลาดชมข่าวสารดีๆแน่นอนถ้าท่านกดนะครับเพราะ ถ้าเราขึ้นคลิปใหม่ ท่านจะเห็นคลิปใหม่ของเราทันทีครับ วันนี้ 9 เมษายนนะครับมาเล่าเรื่อง ธนาคารธกส.ให้ฟังครับเขาแนะนำ ให้กด ATM ที่ตู้ ATM นะครับในการเบิกถอนเงินสดนะครับ แทนการมาธนาคารถ้ามาธนาคารเนี่ยคน มารวมกันจำนวนมากเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดนะครับอสม.ครับผู้สูงอายุคนพิการเงินเข้าครับ10 เมษายนนี้ นะครับ นี่แหละครับแนะนำให้ไปกดที่ ATM ที่ตู้ ATM เลย ตู้ ATM เนี่ยจะมีอยู่ที่ ตำบล เกือบทุกตำบลนะครับในประเทศไทยนี่ ส่วนมากธนาคารธกส.จะเอาตู้ ATM ไปไว้ที่สำนักงานเทศบาลบ้าง อบต.บ้างนะครับ ถ้าตำบลไหนไม่มีก็ไปตำบลใกล้เคียง แต่ถ้าตำบล ไหนอยู่ไกลหน่อยไกลจากตำบลอื่นใกล้อำเภอกว่าก็เข้ามาที่ธนาคารธกส.อำเภอแต่ไปกด ATM เอาแทนการไปเบิกด้วยบัญชีที่ธนาคารนะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย จาก ธนาคารธกส.เขาบอกอย่างนี้นะครับเอาอสม.ผู้สูงอายุผู้พิการครับใช้วิธีกด ATM นะครับ ใครยังไม่มี ATM ว่างๆก็ไปทำไว้เลยครับ เพราะว่าเงินแบบนี้มีทุกเดือนนะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพคนพิการเนี่ยมีทุกเดือนเงินอสม.ก็มีทุกเดือนอสม.เนี่ยมีบัตรประจำตัวอสม.สมาร์ทการ์ด ใช้เป็นบัตร ATM ได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ เงินที่มีพรุ่งนี้แต่ ส่วนใหญ่ก็ใช้ทุกธนาคารนะครับ เงินที่ออกพรุ่งนี้อีกก็มีเงิน โครงการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง6 ปีคุณแม่ๆ ทั้งหลายที่ลงทะเบียนไว้ก็รับเงินครับ แต่ว่า ส่วนมากเขาจะใช้บัญชีพร้อมเพย์ได้ ธนาคารกรุงไทยออมสินหรือธนาคารอื่นๆประมาณนี้ครับ แต่ กลุ่มอสม.ผู้สูงอายุผู้พิการเนี่ยใช้บัญชีธนาคารธกส.นะครับ นำเรียนไม่ทราบนะครับ สวัสดีครับ